เวียดเนื้อหอมบาเยิร์นซิตี้ลิเวอร์พูลอยากได้มาร่วมทัพฟลอเรียนเวียตครับ playmaker ตัวเก่งของเลเวอร์คูเซ่นนะครับตกเป็นข่าวว่าตอนนี้เนื้อหอมมากๆครับเพราะว่ามี สาม ทีมใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็แมนซิตี้รวมถึงลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจจะคว้าตัวไปร่วมทัพนะครับโดยณตอนนี้นะครับมีข่าวออกมาหลายสำนักครับรายงานไม่ค่อยตรงกันครับบางเจ้าบอกว่าบินมาอังกฤษเพื่อมาคุยกับตัวแทนของแมนซิตี้พ่อแม่บินมาเลยแล้วเจ้าตัวก็บินมาคุยด้วยครับแล้วก็บางเจ้าเนี่ยก็บอกว่ามาคุยกับลิเวอร์พูลด้วยเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านให้กับเลเวอร์เพื่อปล่อยเวียตมาเหมือนกันครับส่วนฝั่งเยอรมนีครับก็มีข่าวว่าอูรี่เฮอร์เนตครับผอ.กีฬาของบาเยิร์นก็ออกมาตำหนิสื่อครับบอกว่าเล่นข่าวเวียตเกินไปว่าเวียตจะไปแมนซีจะไปลิเวอร์พูลนู่นนี่นั่นซึ่งความจริงเนี่ยเราก็สนใจเวียตอยู่เหมือนกันแล้วเราจะรีบออกข่าวว่าบาเยิร์นจะเดินเกมอย่างไรเกี่ยวกับเวียตนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยโอ้โหเนื้อหอมมากครับซึ่งก็เชื่อกันว่าหลังจากชาบี้อลอนโซย้ายออกจากเลเวอร์ครับเลเวอร์น่าจะต้องเสียนักเตะตัวหลักหลายคนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือฟลอเรียนเวียตแต่ว่าจะไปไหนเท่านั้นเองครับเพราะว่าเวียตเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเขาเนี่ยโตมากับยุคทองของบาเยิร์นในการคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเต็งก็คือพี่เสืออย่างบาเยิร์นแล้วก็ซิตี้ที่มีเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งเป็นกุนซือในดวงใจเขาเนี่ยคุมทัพอยู่ครับแต่ลายหลังหงแดงลิเวอร์พูลนี่ก็มาแรงครับเพราะลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะพาฟลอเรียนเวียตเนี่ยมาสู่โปรเจกต์ระยะยาวครับสร้างทีมอายุน้อยสร้างทีมดาวรุ่งใหม่ไปด้วยกันดังนั้นก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลก็พร้อมจะสู้ในดีลนี้อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าฟลอเรียนเวียตย้ายในย้ายแน่แต่จะย้ายไปทีมไหนเดี๋ยวต้องรอดูนะครับจะเป็นลิเวอร์พูลตามข่าวหรือไม่หรือจะเป็นแมนซีหรือจะเป็นบาเยิร์นเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับแฟนหงแฟนเรือแฟนเสืออยากได้ไหมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ